ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างบิ๊กครับ วันนี้ตัวตัว Acer Aspire วี เอ็กซ์ หนึ่งห้า นะครับ อาการเนี่ยครับ ฝาพับแตกนะครับ ตัวนี้ก็ปิดเปิดฝาก็ต้องระวังครับ มันหักนะครับ นี้เดี๋ยวดู ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปงานนะครับ นี้ต้องแกะเครื่องเพื่อแยกจอครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ นี่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวฝาพับนะครับ เปิดครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นจอ สิบห้า นิ้ว สิบห้าจุดหก นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าชอบเปิดด้านมุมนะครับ ด้านมุมมันก็มีสิทธิ์ที่จะแตกได้นะครับ ที่จะหลุดไปเยอะได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เป็นการซ่อมนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันหักนะครับ อาจจะต้องรอสั่งอะไร สองถึงสาม วันนะครับ ก็สอบถามกันได้นะอาการนี้ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาโน้ตบุ๊กมือถือนะครับ ปรินเตอร์ก็อยู่ละแวกรามคำแหง หกสิบห้า ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ละแวกใกล้ๆก็แวะเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ